กับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้าวีพาเลาะ LIFESTYLE พามาป่าจ้าพี่น้อง พามาป่า มาเก็บอันนี้ละจ้า หญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้อง ทุ่งเลยพี่น้องเบิ่งพี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนเลยจ้า ตีนเขาเห็ดป่าเห็ดผึ้งหวานจ้าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหน่กระถินพี่น้อง สิเก็บ จ้าถ่ายรูปจ้ายายวีถ่ายรูป เบิ่งแหน่อ่อนรวยสวยอยู่พี่น้องกำลังออกดอกสีม่วงจ้า กระถินนี่เป็นอันยอดถั่วชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องจ้า บ่เก็บสิได้ที่จ้านี่เบิ่งแหน่พี่ งามคักงามแน่พี่น้อง สัตว์บ่พี่น้องกล้องยายวีคือบ่สัตว์ เออสัตว์แหน่จักหน่อย คือมันบ่ซูมน่ะพี่น้องมันบ่โฟกัสจ้ะ ผุนแมงภูก็ได้พี่น้อง ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แมงภูก็มากินจ้ากินน้ำหวานมัน เก็บจ้าพี่น้อง ยายหวีทางจะว่าทางนี้มันเป็นอัน โอ้ขึ้นไปหันกระแม่นหมดจ้าพี่น้องยายหวีขอเอาแค่หมองนี้ดีกว่าพี่น้องนี่ จ้า สิมีกระต่ายกระรอกกระแตพี่น้อง ย่างมานี่จ้า กระถินไปเก็บไปกินกับขนมเส้นเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ยายหวีเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นจ้า ยาขนมเส้น ไปจ้าพี่น้อง มันเป็นถั่วตระกูลถั่วเด้อพี่น้องผักกระถินสิมีคู่เหมือนพร้อมจ้า คู่เหมือนมันสิต้นน้อยๆมันสิกินบ่ได้พี่น้อง นี่พี่นางอันยืนเฝ้านางลมพี่น้อง พอเห็ดนางลมเฮาจ้า มันงามแหมพี่น้องบ่เก็บก็บ่ได้เด้เนาะจะมันงามคักเนี่ยเพีย บวกกระปุ่นจ้ะ เบิ่งเพียก่อนพี่น้องมันมีเพีย บ่อยากเอาเพียไปจ้า กีฬาไปด่านะเบิ่งรถพร้อมเด้อกีฬาเด้อ อย่าให้รถต่ำเด้อลูก บ่มีรถดอกพี่น้องมันจักรยานจ้าบ่มีรถมาเพราะว่าในป่าเขาเจ้าบ่ให้ขี่ดอกนอกจากจักรยานสิหมามันแล่นใส่คนพี่น้องอีน้อยๆนี่ มันเป็นหมาที่น่ารักแล้วมันก็แล่นใส่คน <laughs> จ้าพี่น้อง เก็บกระถินจ้าพี่น้อง ยอดกระถินงามๆเลยจ้าอ่อนโดยสวยอยู่เนาะแล้วพี่เห็นเพิ่นมันคือดอกอัญชันบ่พี่น้องว่า เซินบ่แม่นจ้า นี่ โฟกัสอยู่เนาะพี่น้องเห็นบ่ สีม่วงๆจ้า สุดยอดเลยจ้าพี่น้องยอดกระถินจ้า โอ้อันนี้เป็นเพียพี่น้อง เบิ่งดีๆจ้ามันเป็นเพีย หมานอยู่จ้าซ้ำนี่ก็อิ่มดอกยอดกระถินริมรั้ว พี่น้องเบิ่งอันนี้ยายผีมาพ้อหยัง มื้อมามื้อนั้นบ่เห็นเลยพี่น้องเนี่ย เห็ดนางลมจ้านี่ เห็ดนางลมแห้งแล้วพี่น้องนี่แห้งแล้วมื้อมามื้อนั้นยายผีก็เหลียวเบิ่งอยู่นะแต่บ่เห็นจ้า มันออกพี่น้องมาเก็บผักขมต่อจ้าพี่น้อง เก็บผักขมต่อจ้าเห็นบ่นี่ ยายวีย่างมาเก็บอันบ่เก็บก็เสียดายไหมพี่น้องเนี่ย ผักขมมีประโยชน์แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ผักขมจ้า นี่พี่น้องมันอยู่สวนอันนี้ยางเพิ่นเนาะมันบ่พี่น้องซั่วเขาสิฮอดเฮียนผักข่อยเหี่ยวหมดจ้าพี่น้อง นี่มีคนมาตัดไปเด้อนี่บางทรงนะพี่น้องเอาแต่อันงามๆจ้าพี่น้อง แล้วก็มันสิเป็นดำๆพี่น้อง จ้าผักขม บ่ ใส่กล่องเลี้ยวขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ กีฬาก็รอแม่จ้ะ พี่ก็เก็บเอาไปแค่พอกินจ้ะพี่น้อง ผักขมงามๆเลยจ้ะ ลงกับตาพี่น้องบางผักข่อยเหี่ยวเบิดซั่วข่อยสิฮอดเฮียนนั่น ผักขมงามๆจ้ะพี่น้อง จ้ะ กำลังงามพี่น้องเห็นบ่นี่ จ้ะ เก็บก็บ่ได้เนาะมันเสียดายแหมพี่น้องมันเป็นแมงสิบ่เอาจ้ะพี่น้องนี่ เก็บผักขมจ้ะพี่น้อง มันสิมีอีกใบแหลมๆอีกเอิ้นนี่เด้พี่น้อง แกนจันบูเชียนพี่น้องนี่อันนี้ก็ผักขมจ้ะนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งคนเยอรมันเนาะ ผักตีนห่านพี่น้อง ผักขมตีนห่านจ้ะพี่น้อง แกนเซนบูเชียนอีหยังเลยพี่น้องแกนเชียนอีหยังนี่ล่ะ นี่มีคนมาเก็บเอาบ่นี่กวางมากินบ่ล่ะ เห็นแล้วก็เก็บจ้ะพี่น้อง อีหล่าจะมาเยี่ยวใส่ผักแม่นะ ลงกับตาเขาจ้ะพี่น้อง พี่ งามจ้ะพี่น้องโอ้ยอ่อนสวยๆอยู่เบิ่งแมงพร้อมพี่น้องมันแมงดำๆแหม จ้ะ ผักขมพี่น้อง ผักขมงามๆจ้ะ ผักโขมตีนห่านพี่น้อง แล้วก็สิมีใบแหลมบ่ใบแหลมอีกซุ้มหนึ่งนะพี่น้องยายหวีว่านะ จ้ะ ฟังเสียงนกตรงนี้มันเป็นอันนั้นพี่น้อง โอ้ยงามจ้ะเดี๋ยวย่างไปเรื่อยเก็บก่อนจ้ะ ประมาณนี้แหละเนาะดอกสีเหลืองจ้ะเดี๋ยวเด้อเพียอ่อนๆอยู่พี่น้องเบิ่ง มีคนถามยายหวีมันกินได้อยู่บ่เขาไปเบิ่งเขาเจ้าเด้อเก็บไปเบิ่งเขาเจ้าเก็บเด้อหญ้าตั๊กแตนแบบใดซั่น ถามคนอยู่ฟินแลนด์แล้วจ้าคนอยู่ฟินแลนด์เพิ่นรู้จักเนี่ยจ้าคนเพิ่นพากิน เขาเจ้าพาเก็บเนาะหญ้าตั๊กแตนจ้านี่เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ โลนไปแล้วซะละงามพี่น้องงามนี่จ้าดอกมันน่ะ อุ้ยเบิ่งแน่อ่อนเลยสวยอยู่ตอนยายหวีมามันกำลังน้อยจ้าพี่น้องป๊าดเป็นธงเลยจ้า เพียพี่น้องเบิ่งเนี่ยหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้อง ยายหวีเก็บกินซุปีจ้าอันที่เขาเจ้าเก็บมันเป็นดอกไม้พี่น้องดอกไม้ดอกอีหยังหมู่ละตระกูลทั่วล่ะพี่น้องนี่ นี่จ้าดอกหญ้าตั๊กแตนแท้พี่น้อง นี่เลยจ้า ผัดแซ่บพี่น้องผัดใส่ดอกผัดใส่น้ำมันหอยจ้าแต่ตอนนี้มันบ่ทันได้ออกดอกหลายพี่น้อง มันสิคู่เหมือนคล้ายๆกันอยู่นะนี่กับดอกอันเหลืองๆทั้งหมดเห็นบ่บ่แม่นจ้านั่น นี่ดอกลักษณะดอกตั๊กแตนพี่น้อง คือดอกสโนว่าจ้าผัดแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ไปเสี่ยวไปผัดจ้ามื้อนี้ ผัดน้ำมันหอยนางกีฬาก็กินหญ้าจ้า บ่ผัดก็สิอันลวกกินกับป่นข่อยพี่น้องพี่ มีแต่หญ้าตั๊กแตนพี่น้องเพียงงามๆเลยจ้านี่เห็นบ่ โอ้ยบ่เก็บจั่งใดพี่น้องมันงามจักหน่อยเขาเจ้ามาตัดแล้วจ้านี่บ่ได้กินแล้วอันนี้ จงให้มันออกดอกก่อนก็ไคเนาะ นี่จ้าอ่อนๆอยู่พี่น้องเห็นบ่นี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้องเพีย ทุ่งหญ้าตั๊กแตนนี่จ้า ย้อนแสงพี่น้อง อุ้ยอ่อนคักอ่อนแน่พี่น้อง เอาไปจะกำใหญ่เติบอยู่จ้าพี่น้อง ประหยัดได้หลายบาทแล้วพี่น้องคันมีมันหนาอันเนี่ยฟูลิงพี่น้อง หนาฟูลิงหนานี่มานี่จ้านี่ เห็นบ่งามคักเนาะพี่น้องเนาะ พี่แม่นหมดเลยจ้า ทุ่งหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้อง มันอ่อนอ่อนพี่น้อง ตอนยายหวีมาแรกๆมันบ่ทันได้นั่นอยู่คลิปก่อนพุ่นจ้า ทุ่งหญ้าเลยจ้านี่อุ้ยเข้าไปพุ่นแม่นหมดจ้ามันรกโพดพี่น้อง บางเทื่อยายหวีก็ย้านบักเห็บจ้าพี่น้อง เอาเก็บเอาแต่ข้างนอกเขานี่ล่ะ นี่เลยจ้าเขาเจ้ารู้จ้า คนผู้เคยเก็บก่อนเนาะเพิ่นบางคนมันถามยายหวีมันกินได้อยู่บ่หญ้าตั๊กแตนว่าซั่น กินได้แล้วหญ้าตั๊กแตนอันนี้แหมแม่นบ่ คนฟินแลนด์น่ะจ้าเพิ่นพากินพี่น้องยายหวีอั่นเก็บปีแรกๆหลายปีมาแล้วเนาะ 3-4 ปีหัวก็มาพ้อพร้อมจ้าอยู่เป็นธงอยู่นี่ เนาะ บางมีคนบางช่องเพิ่นมาบอกยายหวีไปเบิ่งเขาเจ้าเก็บเด้อ หญ้าตั๊กแตนเป็นจั่งใดซั่น หญ้าตั๊กแตนอันที่ว่าเพิ่นเก็บกันน่ะ ยายหวีก็เคยกิน แต่ว่าอันนี้ของแท้พี่น้องนี่ ของแท้พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ มีแต่หญ้าตั๊กแตนอ่อนๆ อยู่ อู้ อันนี้เป็นท่งนะพี่น้อง กีฬาโมเมนต์ <laughs> เบิ่งพุ้นพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศป่างามบ่จ้าพี่น้อง ทุ่งหญ้าตั๊กแตนจ้าพี่น้อง มาเก็บจ้าพี่น้องวันนี้ โพดโพจ้า ยายหวีได้ผักโขมพร้อมพี่น้อง แล้วก็ได้อันหญ้าตั๊กแตน แล้วก็หญ้านี่จ้าพี่น้อง ยอดกฐินจ้าพี่น้อง แม่มันนี่เป็นงามคักงามแน่ แต่อีพ่ออีแม่ข่อยเพีย ตรงเนี้ย เพียพี่น้องเบิ่ง อ่อนรวยสวยอยู่ บ่ทันได้เป็นดอกพี่น้อง บ่ทันเป็นดอกจ้า ปกติมันสิประมาณกรกฎานะพี่น้อง นี่ก็แม่น อ่อนๆ เลยจ้านี่ เพีย อ่อนๆ จ้า ยายหวีมักเก็บเอาดอกมันพี่น้อง ดอกมันแซ่บกว่าจ้า เว้าถึงว่ามันเป็นหญ้า มันก็คือหญ้าเนาะ แม่นบ่จ้า พูดถึงเป็นหญ้าก็คือหญ้านะจ้า กินแบบหญ้าล่ะพี่น้อง แต่ว่ายอดตั๊กแตนที่เพิ่นเก็บกันเนาะ มันเป็นหมาก นี่เห็นบ่พี่น้อง ต้นมันน่ะ อ่อนรวยสวยอยู่ มันเป็นดอกสีชมพู ดอกไม้อยู่นำฮั้วเพิ่นจ้า ยายหวีก็เคยเก็บกินนะอันนั้นน่ะ มันดีจ้า อันนั้นก็ได้ หญ้าตั๊กแตน มันก็เห็นบ่ มันเก็บหลายช่องจ้า นี่หญ้าตั๊กแตนแท้พี่น้อง กินแซ่บคือหญ้าตั๊กแตนหมดแล้วจ้า อู้ ข้อยสะออนพี่น้องเพีย อ่อนรวยสวยอยู่ พุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อเด้อ เดี๋ยวเด้อ พี่เข้ามาพี่ พี่น้อง โอ้ย มาอ่อนคักแน่แท้ จ้ะ พี่แม่นหมดเลยจ้ะ กำลังออกดอกพี่น้องนี่จ้ะ กำลังออก สิออกดอกมาจ้ะพี่น้องนี่ กำลังจะออกดอกเลยจ้ะนี่ งามคักเนาะพี่น้องเนาะ พี่จ้า เบิ่งบรรยากาศทุ่งพี่น้องพี่ ทุ่งหญ้าเลยจ้ะ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง งามบ่จ้ะ โอ้ พี่น้องก็สะออน เป็นทุ่งเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เว้าอีกแล้วเด้อจ้ะ พี่แม่นหมดเลย กีฬาหมุนมาหยังบ่นี่พี่น้องนี่ พี่แม่นหมดจ้ะ แต่ว่ายายหวีพอแล้วพี่น้อง มันหลายคักแหม พี่อะ เอาไปแค่พอกินจ้าพี่น้อง บ่ได้เอาไปถิ่มจ้าพี่น้อง อยากกินก็มาเก็บเอาจ้า แม่นหมดพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนเต็มเลยพุ้น นั่นก็แม่น เข้าไปวนอะไรตรงนั้นออกมา กีฬา Komm raus, raus.
งามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยพี่สุดยอดเลยจ้ะกำลังจะออกดอกพี่น้องแดดจักหน่อยจ้ะนี่ ยายหวีได้ดอกมาช่อเดียวนึงพี่น้องนี่ ดอกมาช่อเดียวจ้ะนี่ นี่พี่น้อง กำลังออกดอกนี่จ้ะเห็นว่านี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ขออภัยด้วยจ้ะหญ้ามันรกพี่น้อง กำลังออกดอกมันดอกสโนเลยจ้ะนี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนเราพี่น้องชมบรรยากาศป่าไปนำยายหวีเนาะ สวยงามจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องกำลังออกดอกจ้าหญ้าตั๊กแตนเฮา กำลังออกดอกจ้ะ บ่เห็น เก็บเนาะพี่น้องเนาะตาบ่เห็นหุ่งพี่น้องมันต้องใส่แว่นนะตาฟางแหม ตาฟางจ้ะแม่นต้นมันหมดเลยจ้ะอยู่นี่ บ่ค่อยอ่อนพี่น้อง ลงไปหันอ่อนกว่าจ้ะเป็นหยังว่าติมัน ที่มันยอดอ่อนคักพี่น้องเอ้ยยอดอ่อนๆอยู่จ้ะ แซ่บพี่น้องจ้าพี่น้อง <coughs> ดอกมันงามๆจ้ะ ดอกหญ้าตั๊กแตน งามๆจ้ะ พี่น้องเป็นธงแม่นหมดเลยจ้ะนี่ แม่นหมดยาวลงไปหันจ้ะพี่น้องเมื่อกี้ยายหวีเก็บอยู่ทางใต้พุ่น จ้ะพี่น้อง จะเป็นงามคักงามแน่พี่น้อง อ่อนรวยสวยอยู่ พี่ เก็บแต่เอายอดอ่อนยอดแก่ๆมันสิออกหมากพี่น้องมันสิเป็นหมากจ้ะ สิเป็นหมากออกเป็นออกดอก หญ้าตั๊กแตนจ้ะ จ้ามันงามคักเนี่ยงามพร้อมอ่อนพร้อมจ้ะ มันแก่แล้วมันหยาบก็คือหญ้าล่ะพี่น้อง เห็นบ่แม่นหมดเลยจ้ะ หญ้าตั๊กแตน คือตั๊กแตนอีหลีเนาะพี่น้องมันว่าเป็นหนวดออกมานี่ เป็นหนวดออกมาเลย ที่มองนี้ชัดแน่แจ๋วเลยพี่น้องพี่เห็นบ่นี่แม่นหมดจ้ะนี่ ทุ่งหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง อ่อนๆจ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มออกดอกพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยจ้ะงามๆ คุณบ่มาฉีดยาแล้วพี่น้องว่าสิมาตัดถิ่มอย่างเดียวจ้ะนี่ ตัดทิ้งอย่างเดียวเลย แก่จ้ะนี่สิออกดอกดอกแก่วีบ่เด็ดเอาจ้ะ นี่ก็เริ่มสิแก่แล้วจ้ะนี่ ยำบ่ขาดจ้ะต้องเอาอ่อนๆเมื่อกี้ลงไปเนี่ยเนาะลงไปทางหัน ว่าหันจ้าอ่อนๆ มันสิออกดอก พี่วีบ่เก็บเอาจ้ะพี่น้อง นี่โอเคอยู่นี่จ้ะเห็นมันเด็ดอ่อนๆเอานี่ สิ อันต้นที่แก่แล้วนี่มันเป็นออกมันสิออกหมากออกดอกจ้ะ เห็นว่านี่แม่นหมดเลยจ้ะนี่ หญ้าตั๊กแตนหมดจ้ะนี่ เต็มเลยจ้ะ ปุ่นก็แม่นจ้ะ เต็มเลยทุ่งหญ้าตั๊กแตนพี่น้องยายวีย่านตะบักเห็บพี่น้องบักเห็บมันหลายหญ้าสูงๆเสีย พุ่นนางหั่น
จ้าพี่น้อง
เป็นทุ่งเป็นดงจ้ะพี่น้อง แม่นหมดเลยจ้ะทุ่งหญ้าตั๊กแตนพี่น้องพุ่น มีแต่หญ้าตั๊กแตนอันเดียวลอยซอยอยู่นี่พี่น้อง จ้ะหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง เป็นทุ่งเลยจ้ะ